มีจิตน้อมไป ในการหลุดพ้น อะไรอะไรในโลกมันไม่เที่ยงอยู่แล้วไม่ว่าช้าหรือเร็วก็ต้องเปลี่ยนไปจะไปเกิดเป็นสัตว์นรกด้วยกำลังของโทสะจะไปเกิดเป็นเปรตและอสุรกายด้วยกำลังของโลภะจะไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานด้วยกำลังของโมหะจะเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปด้วยกำลังของศีลห้าศีลห้าบริบูรณ์จะไปเกิดเป็นเทวดา ด้วยกำลังของหิริโอตตัปปะเรียกว่าเทวธรรมหรือธรรมของโลกหิริโอตตัปปะความละอายต่อบาปและความเกรงกลัวต่อบาปไม่ว่าจะในที่ลับหรือที่แจ้งจะเกิดเป็นพรหมหรือรูปพรหมก็ต้องด้วยกำลังของสมถะคือการทำสมาธิเห็นปรากฏขึ้นภายในจิตของตน จะไปพระนิพพานด้วยกำลังของวิปัสสนาญาณจะไปพระนิพพาน ที่จะก้าวเข้าถึงพระนิพพานด้วยกำลังของวิปัสสนาญาณวิปัสสนาญาณก็คือสติปัญญานั่นแหละในการเล็งเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งส่วนที่เป็นภายนอกทั้งส่วนที่เป็นภายในภายนอกก็นับแต่เนื้อหนังร่างกายที่เป็นส่วนของภายในก็คือเรื่องจิตอารมณ์ความรู้สึกความคิดตัวจิตก็ตามรูปร่างกายก็ตามเรียกว่านามรูปตกเป็นเมืองขึ้นของสัพเพสังขารานิจจาทั้งนั้นในการเห็นความไม่เที่ยงอะไรอะไรต่างๆที่รอบตัวเราเป็นของไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาแต่เราจะมัวอะไรอาวรณ์โลกมัวที่จะกังวลวิตกว่าธุระของเรายังไม่หมดมันไม่หมดหรอกงานการมันไม่มีทางจะหมดในความเป็นโลกสันนิบาตมันเต็มไปด้วยงานเต็มไปด้วยการเต็มไปด้วยการกระทำเต็มไปด้วยหน้าที่มันไม่แล้วกันทำอย่างนี้นะจนถึงมันตายหมดอันหนึ่งต่ออันหนึ่งหมดอันหนึ่งต่ออันหนึ่งหมดอันหนึ่งต่ออันหนึ่งเรื่อยๆไปจะบอกว่าทำอันนี้แล้วซะก่อนน่าจะพักเป็นไปไม่ได้พออันนี้แล้วอันใหม่ก็เกิดขึ้นมาอีกเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปมีแต่งานของจิตใจเท่านั้นนะเมื่อทำได้แล้วถึงได้แล้วมันจบมันจบกันมันจบกันลงที่นั่นงานของจิตของใจนี่มันจบมันจบลงตรงนั้นมันจบลงที่นั่นเหตุนั้นว่าเราจะไปทางไหนเลือกเอาโลกอเนกนาโถเป็นโลกที่สรรหาได้หมดนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็สรรหาได้มนุษย์ ความไปเกิดเป็นมนุษย์ต่อไปก็สรรหาได้เทวดาเทวโลกพรหมโลกก็สรรหาได้แม้นิพพานการหลุดพ้นก็สรรหาได้จากนั้นเงินทองเข้าของทองสมบัติอะไรต่างๆก็สรรหาได้เทวโลกอเนกนาโถสรรหาได้ในทุกสิ่งทุกอย่างภพภูมิของมนุษย์เรียกว่าอาคังฐานังมนุเสสุมัคคังสตะวิสุทธิยา ฐานะของมนุษย์ เนี่ยว่าอยู่ในฐานะของผู้ประเสริฐประเสริฐด้วยการปฏิบัติพรหมจรรย์หนึ่ง ประเสริฐได้ด้วยการประพฤติปฏิบัติศีลธรรมหรือถือเนคขมะเนคขมะคือการปลีกเว้นจากกามคุณทั้งหลายทำไมถึงปลีกเว้นเพราะเห็นว่าความทุกข์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากกามคุณเป็นของที่ทนได้ยากเป็นสิ่งที่น่าเอื้อมระอาถ้าเราไม่ฉุกคิดถึงความทุกข์ต่างๆเหล่านี้แล้วจิตมันก็ยังอาถรรพ์กล้าแข็งที่จะวิ่งเข้าหาสิ่งต่างๆเหล่านั้น ตามกระแสความเป็นโลกเป็นอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไป มนุษย์ทั้งหลาย สมมติสิ่งต่างๆขึ้นเสกสรรปั้นแต่งสิ่งต่างๆขึ้นให้ค่าให้ราคาปรุงแต่งขึ้นเมื่อสมมติขึ้นแล้วเสกสรรปั้นแต่งขึ้นแล้วมนุษย์ทั้งหลายเองก็ต้องวิ่งไขว่คว้าจะไขว่คว้าอย่างไรก็ไม่เคยทัน มันไม่เคยทันหมดเรื่องหนึ่งต่อเรื่องหนึ่งหมดเรื่องหนึ่งต่อเรื่องหนึ่งอะไรอะไรต่างๆเป็นเรื่องจำเป็นไปหมดเป็นเรื่องจำเป็นไปหมด จำเป็นไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างปัญญาเป็นเรื่องจำเป็นไปหมดสุดท้ายมาแล้วสิ่งต่างๆเหล่านั้นจะจำเป็นอย่างไรได้ประโยชน์อย่างไรก็ต้องเป็นเหมือนเกิดของความไม่เที่ยงก็ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์ก็มีประโยชน์อยู่นั่นนะความหมายก็คืออย่าไปสำคัญมั่นหมายหรืออย่าไปยึดมั่นมากเกินไปทำให้ถูกต้องคำว่าทำให้ถูกต้องหรือปฏิบัติอย่างถูกต้องอะไรเรียกว่าปฏิบัติอย่างถูกต้องหรือทำให้ถูกต้องเมื่อปฏิบัติลงไปแล้วความทุกข์ที่เคยมีมันลดน้อยลง ความยึดมั่นถือมั่นมันเบาบางลงลดน้อยลงเมื่อปฏิบัติเข้าแล้วน้อมนำเข้ามาเพื่อปฏิบัติภายในจิตใจของเราแล้วความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายนั้นมันลดน้อยลงถอยลง จนทั้งว่าเบาบางลงไปญายะปฏิปันโนศึกษาลดละ ทีแรกก็เป็นเอกเทศเป็นเรื่องเรื่องเป็นเรื่องเรื่องไป เนี่ยสั่งสมไปเรื่อยๆทำความภาคความเพียรแบบไม่หยุดไม่หย่อน จนก้าวเข้าไปจากเบาไปเรื่อยบางไปเรื่อยเบาไปเรื่อยบางไปเรื่อยจากนั้นสิ้นสุดยุติพ้นขึ้นไป เรียกว่าสามารถละวางได้อย่างสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่เป็นเรื่องเรื่องหรือเป็นเอกเทศแต่สามารถตัดขาดได้อย่างสิ้นเชิงอย่าว่าเป็นแต่ของภายนอกแม้กระทั่งจิตใจนี้ยังไม่ใช่ของเราเนื้อหนังร่างกายเป็นของอาศัย โลกเขาให้ยืมที่อยู่เขาให้ยืมใช้ยืมอาศัยอยู่เมื่อถึงกาลถึงเวลาแล้วไม่ทราบวันไหนเขาเรียกคืนอุปมาเปรียบเสมือนจิตของเรานี่เป็นแขกผู้มาเยือนเราเป็นแขกผู้มาเยือนโลกใบนี้เท่านั้น ไม่ใช่ว่าจะมาเป็นเจ้าเขาเจ้าของของเราตัวเราของกูตัวกูเสมอไหนถึงจะคิดอย่างนั้นมันก็ไม่สามารถจะเป็นไปได้แล้วป่วยการอะไรที่จะใส่ใจถึงขนาดนั้นใส่ใจจิตใส่ใจใจของตนเองเนี่ยว่าสิ่งที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสไปเนี่ย เราท่านทั้งหลายเข้าถึงพร้อมแล้วหรือยังเป็นผู้ตื่นอยู่แล้วหรือยังเป็นผู้รู้ดีแล้วหรือยังในสวากขาโตตาธัมโมสวากขาตธรรมธรรมอันยอดยิ่งที่องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงตรัสเอาไว้ ความตื่นรู้ในธรรมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นปรากฏขึ้นที่จิตของเราหรือยังหรือจะพูดอีกอย่างว่าตราบใดที่เรา ยังยอมรับตนเองไม่ได้ตราบใดที่เราท่านทั้งหลายไม่ว่าพระเณรเดียนจีฆราวาสญาติโยมอุบาสกอุบาสิกายังไม่สามารถที่จะกราบตนเองได้อย่างลงใจแล้วแสดงว่าการปฏิบัติของเรานั้นต้องก้าวต่อไป ช้าอย่างเดิมไม่ได้ ตราบใดที่เรายังกราบตนเองไม่ได้จิตของเรายังยอมรับตนเองไม่ได้เพราะในบางเรื่องนี้มันมีความทุจริตในปรากฏขึ้นอยู่ภายในจิตของตัวมันเองมีลูกแง่มีอันนั้นมีอันนี้มีเรื่องอ้างอันนั้นมีมารยาสาไถอันนี้มีมายาเข้าใจอย่างนั้นสำคัญว่าดำริว่า นั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องทราบว่าจิตของเราส่อไปถึงความเป็นทุจริตจะเรียกว่าข้อที่หนึ่ง กิเลสราคะข้อที่สองกิเลสโทสะข้อที่สามโมหะ ข้อที่สี่มานะข้อที่ห้าทิฏฐิข้อที่หกกิเลสข้อที่เจ็ดทุจริตตราบใดที่มีความลุ่มหลงแล้วมันจะเข้าข้างตนเองจิตนั่นแหละมันเข้าข้างตัวเองเห็นอะไรอะไรก็สำคัญมั่นหมายไปตามแนวคิดในความเห็นผิดของตนเองนั่นแหละจึงเกิดความยึดมั่นสำคัญหมายยึดมากมันก็ทุกข์มากถือมากมันก็หนักหนักอกหนักใจนั่นนะ เราสังเกตดูว่าการปฏิบัติของเราเนี่ยมันเข้าขั้นหรือยังคำว่าเข้าขั้นหมายถึงการรู้จักแนวทางการฝึกฝนประพฤติปฏิบัติฝึกหัดตนเองแก้ไขตนเองดำรงชีวิตของตนเองในก้าวเข้าไปสู่หลักธรรมคำสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าน้อมจิตน้อมใจของเราเข้าหาศีลหาธรรมหาอรรถหาธรรมของพระพุทธเจ้ามีความเชื่อมั่นว่าเมื่อน้อมเข้ามาประพฤติปฏิบัติแล้วทำคำสอนองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยเหลือจิตใจของเราให้คลายความยึดมั่นถือมั่นต่อสิ่งต่างๆเหล่านั้นจนทั้งว่าสามารถละวางได้อย่างสิ้นเชิง เราก็สังเกตดูใจของเราว่าจิตใจของเราเองยอมรับตนเองได้หรือไม่ จิตใจของเราเองกราบตนเองได้อย่างสนิทใจหรือไม่ว่าความมีทุกข์และความมีโทษอะไรภายในจิตใจของเรานี่มันหมดไปได้รับความบริสุทธิ์ร่มเย็นอยู่ภายในจิตใจของตนและมีความเชื่อและมีความเข้าใจว่าสิ่งทั้งหลายทั้งหมดในโลกเราไม่ยึดมั่นถือมั่นแล้วเราไม่สมมุติสำคัญมั่นหมายว่าเป็นของของเราหรือว่าเป็นตัวตัวเราสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ตกเป็นเหมือนคือความไม่เที่ยงทั้งหมดเลยถ้ายังไม่ขยายังเสียดุงเสียดายอะไรอยู่รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัส เงินทองกองสมบัติบุตรลูกเมียสามีภรรยายศถาบรรดาศักดิ์เราก็เอาความทุกข์ความผิดหวังพลัดพรากที่เคยเกิดขึ้นนั่นแหละยกขึ้นมาพิจารณาเอาเจ้าจิตเจ้าใจเนี่ย ยังอาถรรพ์ยังกล้าแข็งยังแข็งขันที่จะมุ่งเข้าสู่ความเป็นโลกอยู่เจ้าไม่เห็นหรือว่าความทุกข์ทั้งหลายที่ปรากฏขึ้นในชีวิตอย่างที่เคยผ่านมาเป็นของ ไม่เป็นของที่ไม่น่าปรารถนาต้องการเป็นสิ่งที่น่าเอื่อมระอาอิจฉาระอาใจเป็นที่สุดความทุกข์เพราะรักความทุกข์เพราะชังความทุกข์เพราะอยากมีอยากเป็นความทุกข์เพราะพลัดพรากจากไปความทุกข์เพราะไม่ได้ดังใจเจ้าของผลลัพธ์ต่างๆมันมีอยู่ภายในจิตของเราคนอื่นเขาไม่รู้เหมือนเราหรอกว่าจิตใจของเรามีอะไรปรากฏขึ้นบ้างความทุกข์กี่ประเภทประเภทแต่ละวันแต่ละวันมีพบเจอเรื่องอะไรบ้างสัมผัสถูกต้องอะไรบ้างมีความรู้สึกอย่างไรบ้างสังเกตดูภายในจิตใจของตนมีสังเกตพิจารณาอยู่ภายในจิตในใจของตนเองแล้วนะจนทั้งทราบความเป็นจริงว่าอ๋อ นี่ความทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดนี้มันมาจากความหลงของจิตใจเราเอาหลงอะไร หลงรูปหรือพิจารณารูปหลงร่างกายพิจารณาร่างกายหลงการสัมผัสถูกต้องพิจารณาเสียงก็มาจากรูปรูปเกิดรูปแก่รูปเจ็บรูปตายเสียงมันก็มาจากรูปกลิ่นมันก็มาจากรูปรสมันก็มาจากรูปการสัมผัสถูกต้องก็มาจากรูปรูปนี้เป็นของเกิดมาตายเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอยู่แล้วสุดท้ายเมื่อรูปแตกดับไปแล้วกลิ่นมันก็ดับรสมันก็ดับการสัมผัสถูกต้องมันก็ดับมันหมดไปมันหมดไปมันดับไปสลายไป เป็นตามวิธีเป็นตามหน้าที่เป็นตามวาระของเขาเนี่ยเราก็ย้อนกลับมาที่จิตใจของเราความทุกข์ที่น่าอิจฉาระอาใจที่เราเคยประสบชีวิตของเรามันมีกี่เรื่องมันมีกี่ครั้งกี่ครั้งในแต่ละวันแต่ละวันต้องประสบพบเจอกับปัญหาอะไรบ้างชนิดไหนบ้างทั้งสุขภาพร่างกายของตนทั้งชีวิตทั้งธุรกิจการงานทั้งเหย้าเรือนบุตรลูกเมียสามีภรรยาหมู่เพื่อนสังคมเทียบได้ว่ากระดิกตัวไปทางไหนทางไหนนี่มีแต่ข้อบังคับไปหมดมนุษย์อย่างเราถือตนว่าเป็นผู้มีอิสระเสรีเป็นผู้มีอิสระเสรีสิทธิเสรีภาพเรียกว่าอิสระเสรีจะทำอะไรตามใจก็ได้นั่นคือความเข้าใจผิดเนี่ยสุดท้ายมาแล้วมนุษย์อย่างเราที่เรียกว่าเป็นผู้มีอิสระเสรีภาพอะไรต่างๆสู้ฝูงนกฝูงกาไม่ได้มันจะบินโฉบไปตรงไหนตรงไหนก็ตามปรารถนาของมันได้แต่เราว่าเราเป็นผู้มีอิสระเสรีภาพยังมันถูกกดดันอยู่ด้วยสภาวะของสังคมโลกธรรมแปดเกียรติยศศักดิ์ศรีหรือนามการกระทำอะไรต่างๆตามอกตามใจไม่ได้ ไม่ต่างอะไรกับผู้ต้องขังถูกบีบถูกกั้นไปไม่หมดสุดท้ายมาแล้วก็มาจากคำว่าตัวตนตัวเราของเราตัวตนของตนการปรารถนาต้องการและความอยากได้ทุกอย่างก็อยากได้มาเพื่อเรานี่แหละแต่ถ้าเกิดว่าจิตตรงนั้นเป็นจิตไม่ใช่คนไม่ใช่เราไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่วัตถุสิ่งของร่างกายนี้เป็นรูปร่างของคนตามสมมติบัญญัติรูปสัตว์รูปคนผู้หญิงผู้ชายเพศนั้นเพศนี้อาชีพนั้นอาชีพนี้ก็ว่ากันไปตามสมมติบัญญัติจะพูดตามความเป็นปรมัตถ์มันมีสภาพเหมือนเดิมคือดินน้ำลมไฟไม่ดีไม่ชั่วไม่สุขไม่ทุกข์ไม่ดีใจกับใครไม่เสียใจกับใครมันไม่รู้เรื่องเลยซ้ำว่าคนอย่างเราให้ความพอใจกับมันคนอย่างเราให้เกิดให้ความ ปฏิฆะขัดใจกับมันมันไม่ทราบสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันเป็นไปตามวิธีเป็นไปตามหน้าที่เป็นไปตามธรรมชาติของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราศึกษาหลักอนิจจังทุกขังอนัตตา จะเป็นอนิจจังก็ตามทุกขังก็ตามอนัตตาก็ตามทั้งสามอย่างนี้ขึ้นบทใดบทหนึ่งเชื่อมหากันได้หมดสามารถบรรเทาความรุ่มหลงภายในจิตใจของเราให้เบาบางลงสร้างว่าถึงที่สุดคำว่าถึงที่สุดก็คือสิ้นสุดยุติจะไม่ยึดถืออะไร ในเมื่ออะไรต่อมีอะไรเป็นของเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายเป็นของเกิดขึ้นมาตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงดับตกสลายลงไปมันไม่มีอะไร จะช้าหรือเร็วมันก็ต้องดับลงไปสู่ที่เดิมของมัน ตามหน้าที่ตามวิธีตามธรรมชาติภายนอกเป็นอย่างนั้นเนื้อหนังร่างกายเป็นอยู่อย่างนั้นจิตใจเองก็เป็นอย่างนั้นวันหนึ่งวันหนึ่งเปลี่ยนมากี่เรื่องเราท่านทั้งหลายที่นั่งฟังทำความเห็นอยู่ที่นี่เดี๋ยวนี้เรามีความรู้สึกอะไรขณะที่นั่งเรามีความรู้สึกตัวในร่างกายเราอย่างไรขณะที่ฟังจิตใจของเราทำความเห็นอย่างไรอย่างที่ทำท่านพูดออกมาหรือไม่อันนี้พิจารณาดูเอาขณะนี้มีความรู้สึกอย่างนี้ อย่างเมื่อหัวค่ำมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อตอนบ่ายแก่ๆมีความรู้สึกอย่างไรเมื่อช่วงบ่าย คือบ่ายโมงบ่ายสองมีความรู้สึกอย่างไรช่วงเที่ยงมีความรู้สึกอย่างไร5 โมงเพลมีความรู้สึกอย่างไรเช้ามีความรู้สึกอะไรมีกี่เรื่องกี่ราวที่ปรากฏขึ้นในตลอดทั้งวัน เราสามารถสำนึกระลึกถึงได้ไหมว่าความรู้สึกของเรามีกี่อย่างกี่เรื่องกี่อันต้องพบเจออะไรบ้างต้องดีใจกับอะไรบ้างเสียใจกับอะไรบ้างมีความวิตกกังวลกับอะไรบ้างเราเองต้องเป็นผู้รู้เอง ต้องเป็นผู้รู้จักเองเท่านั้นสุดท้ายมาแล้วแต่ละเรื่องแต่เรื่องเกิดดับเกิดดับเป็นทุกเรื่องทุกราว จะเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นในอดีตมันก็ผ่านมาแล้วจะเป็นสิ่งที่ปรากฏขึ้นจะเกิดขึ้นในอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงปัจจุบันเองก็มีความแปรผันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอริยบทเปลี่ยนผัสสะเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยนเพี้ยนไปหมดนั่นนะ โดยสภาพธรรมชาติของตัวจิตสังเกตความคิดก็แล้วกันขณะที่กำลังคิดเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เรื่องนั้นยังไม่จบเรื่องเสียด้วยซ้ำมันเปลี่ยนเรื่องใหม่ขึ้นมาแล้วเห็นได้ชัดเลยว่าจิตนี้เป็นอนิจจัง จิตนี้ทนในเรื่องเดียวไม่ได้จิตนี้เป็นอนัตตาควบคุมให้เป็นไปตามต้องการไม่ได้คำว่าจิตว่าใจก็เป็นชื่อของเขาคำว่ารู้เป็นชื่อของเขาคำว่าเราเป็นชื่อของเขา สุดท้ายมาในรู้สึกรู้จริงๆไม่มีชื่อเราก็ไม่มีวิญญาณก็ไม่มีจิตก็ไม่มีชื่อต่างๆเหล่านี้เป็นเพียงแต่คำพูดที่เขาถึงเท่านั้นมีแต่ความรู้สึกรู้ไร้ชื่อเพศหญิงเพศชายก็ไม่ปรากฏสำคัญมั่นหมายว่าเป็นตัวเราได้อย่างไรก็เป็นอนัตตาเห็นอยู่อย่างชัดเจน เนื้อหนังร่างกายก็เหมือนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงแปรผันดับสลายลงไปมีความแก่ความเจ็บและความตายเป็นอยู่อย่างนั้นเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้วเห็นภายนอกก็เห็นมาแล้วย้อนเข้ามาในร่างกายของเรา ทำไมเนาะจิตของเรานี่ต้องมาเกิดยึดถือของอัตภาพที่เต็มไปด้วยความแก่ความเจ็บและความตายในที่สุดทำไมเนาะเราต้องมาครองอัตภาพแบบนี้ทำไมเราได้อัตภาพร่างกายอย่างนี้ ย้อนกลับเข้ามาพิจารณาอยู่ภายในจิตใจของเรา นาสลดสังเวชสุดท้ายมาได้ร่างกายที่เป็นทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายยังไม่พอยังต้องขวักไขว่ขวนขวาย หาเลี้ยง ดูเนื้อหนังร่างกายชีวิตครอบครัวเจ้าเรือนตนเองต้องแสวงหาเอาสิ่งต่างๆเข้ามาบำรุงบำเรอเปื้อปนมันหมดทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายมาแล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องแตกพ่ายหรือแตกตายทำลายขันธ์ลงไปอย่าว่าแต่เงินทองกองสมบัติบุตรลูกเมียสามีปัญญาเลยกระดูกซีกหนึ่งก็เอาไปไม่ได้โอ้ยเมียนมามีนาสลดสังเวชสลดสังเวชจิตของเรานี่แหละเมื่อพิจารณาน้อมก็เป็นสมบัติอะไรเนาะถึงทำให้เรามาไกลถึงขนาดนี้ เนี่ยมาจากความหลงตัวเดียวอะไรหลงจิตหลงหลงอะไรเมื่อหลงอะไรเท้าความหาทันทีเลยมาหลงอะไรหลงรูปหรือหลงเขาหลงเราก่อนที่จะหลงเขามันก็หลงเจ้าของนั่นแหละก่อนเอาตัวเราเป็นอย่างไรตัวเราก็ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายตัวเขาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ตายเป็นธาตุไม่ตายก็ธาตุอันเก่านั่นแหละรอเพียงแต่การแตกพังทลายสลายลงไปสู่ธาตุเดิมตามเดิมของเขาพิจารณาอยู่ภายในตัวจิตอ๋อนี่มันเป็นอยู่อย่างนี้ธรรมชาติวิธีหน้าที่ของมัน เนี่ยเรามายึดมั่นสำคัญหมายเอาสิ่งที่มันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาว่าเป็นตัวตนของตนมันจึงไม่สามารถที่จะเป็นไปตามความคิดหรือความยึดถือที่ผิดอยู่นั้นได้เพราะสิ่งต่างๆนี้จะเป็นไปตามวิถีธรรมชาติของตัวมันเองคือเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนแปลงได้รับไปมันจะไม่เป็นไปตามใจของตนนี่แหละพระอริยเจ้าเมื่อท่านฝึกฝนได้ดีแล้วอะไรปรากฏขึ้นท่านจะมองดูเหตุผลนั่นเองเป็นว่าเหตุผลเป็นเรื่องเหตุผลเป็นเรื่องเหตุผลล้วนๆมันเป็นเรื่องเหตุผล เพราะเหตุมันเป็นอย่างนั้นเพราะวัตถุสิ่งอย่างตกเป็นเหมือนขึ้นของอิทัปปัจจยตามีเหตุมันถึงถูกดำรงอยู่ได้หมดเหตุหมดปัจจัยแล้วอยากให้อยู่อย่างไรมันก็อยู่ไม่ได้มันต้องผุพังไปตามกาลตามเวลาแล้วจิตของเราที่มันยึดถือมันอะไรหมองเศร้าร้องห่มร้องไห้พลัดพรากจากไปจะเป็นจะตายเอาแล้วทีนี้อย่างสุดท้ายมาใครช่วยเราได้ไม่มีใครช่วยใครได้นอกจากว่าตนเองช่วยเหลือตนเองฟังแต่ว่ารักตนเองหวังดีกับตนเองหวงแหนตนเอง ในเมื่อรักตนเองแล้วหวังดีกับตนเองแล้วทำไมต้องปล่อยตนเองเป็นทุกข์ทำไมเรื่องทุกข์ที่ปรากฏขึ้นเนี่ย ถึงไม่ละเว้นถ้าเกิดว่าหวังดีกับตนเองรักตนเองแล้วเนี่ยอันไหนที่ทำให้เกิดความเดือดร้อนแล้วจะไม่ทำหรือจะไม่เกี่ยวข้องทำไมก็ไม่ต้องการให้เจ้าของเป็นทุกข์ไม่ต้องการให้เจ้าของเดือดเนื้อร้อนใจต้องทำแต่สิ่งที่มันดีงามอันนี้จะเรียกหวังดีกับตนเอง หวังดีกับตนเองหรือรักตนเองบุคคลทั้งหลายว่ารักตนเอง ยึดมั่นสำคัญหมายว่าเป็นตัวเราของเรา ทำไมไม่เมตตาสงสารตนเองว่าความทุกข์ทั้งหลายทั้งมวลที่เกิดขึ้นจากกรรมการกระทำของเราในแบบผิดๆนั้นนะมันทวีความรุนแรงหรือทำร้ายจิตใจของตนเองมามากเท่าไหร่สุดท้ายมันไม่ใช่คนอื่นตัวจิตเราเองต่างหากที่ทำร้ายเราเองตัวจิตเราเองต่างหากที่ไปยึดมั่นถือมั่นเอาเองทั้งๆที่สิ่งทั้งหลายทั้งนี้สิ่งทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้เป็นไปตามวิถีเป็นไปตามหน้าที่เป็นไปตามธรรมชาติของเขาแล้วเราเสือกไปยุ่งอะไรในเมื่อมันเป็นของมันอย่างนั้นจะไปดัดแปลงอันนั้นจะให้มันเป็นอันนี้มันเป็นไปไม่ได้มันต้องเป็นไปตามหลักเหตุผลของมัน มันเป็นไปตามหน้าที่เป็นตามวิธีนั้นถ้าน้อมใจ พิจารณาในความขอนี้เราโอมะโกน้อมเข้ามาสู่ใจเราอ้าวเนี่ยมันเป็นของมันอย่างนั้นเองแต่ความทุกข์ความวิตกกังวลความหมองเศร้าอะไรอยากให้มันเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เราเนี่ยมันโง่ชะมัดนะคำว่าเราโง่ชะมัดนั่นคือจิตมันรู้ตัวว่าโง่มันจะฉลาดขึ้นมาทันทีเลยรู้ตัวว่าโง่ไปยึดหมายสำคัญอย่างนั้นไปหวังอย่างนั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อันนี้มันจึงเข้าใจ เนี่ยความฉลาดปรากฏขึ้นความฉลาดปรากฏขึ้นขณะที่มันรู้ตัวว่าโง่นะ โง่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ จะเอามาเป็นเราได้อย่างไร ในความฉลาดมันจะปรากฏอ้าวนี่ในเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วจะให้มันเป็นอะไรอีกในเมื่อมันเป็นจริงอย่างนั้นมันไม่เคยเป็นอะไรทั้งนั้นเป็นของเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายอย่างเก่านั่นแหละเป็นของเกิดขึ้นตั้งอยู่แบบผันเปลี่ยนแปลงและดับสลายไปตามวิถีหน้าที่ของธรรมชาติของเขาเป็นอย่างนั้นเราเนี่ยมันโง่ซะเองสำคัญว่าดำริว่าหมายว่าอุปทานว่ายึดว่าถือว่าเข้าใจว่า บ้าไปเองเท่านั้นทั้งนั้นที่มันเป็นไปไม่ได้ในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้จะให้มันเป็นได้อย่างไรในเมื่อมันเป็นไปไม่ได้ก็มันเป็นไปไม่ได้แต่ว่าก็มันเป็นไปไม่ได้เฮ้ย เราเนี่ย น่าสลดสังเวชความโง่เขลาของตนเองเนี่ยจากนี้ต่อไปความทุกข์ประเภทนี้จะไม่ให้เกิดขึ้นภายในเราอีกตั้งแต่นี้ต่อไปสิ่งที่ปรากฏขึ้นนี้จะไม่มีความเห็นผิดอย่างเดิมนี้แล้วจะมีความเห็นถูกนะจากนี้ต่อไปเราจะไม่ดำริไม่สำคัญไม่มั่นหมายอะไรให้ปรากฏขึ้นพอแค่นี้เองเข้าใจแล้วเนี่ย อยู่ดีไม่ว่าดีแกว่งเท้าหาเสียน หาเรื่องหาราวหาเหาใส่หัวโบราณว่าอย่างนั้น ของมันเคยเป็นอย่างไรก็ไม่เป็นอย่างนั้นเป็นไปตามวิธีหน้าที่ธรรมชาติของเขาแล้วจะให้เป็นอะไรล่ะในเมื่อมันไม่เคยเป็นอย่างนั้นตถาตาเป็นเช่นนั้นอวิชตาเป็นเช่นนั้นเองเป็นเช่นนั้นเองอนัญญตามันไม่เป็นอย่างอื่นเป็นของเกิดมาสำหรับแก่เจ็บไข้ตายอันเก่านั่นแหละ ไม่ว่าเขาว่าเราว่าหญิงว่าชายว่าผู้บวชผู้ไม่บวชมีความตายเสมอกันมีความเจ็บเหมือนกันมีความแก่เหมือนกันสุดท้ายมันก็ลงไปนามสกุลเดียวกันคือตายเหมือนกันไม่ต่างกันจะอยู่ประเทศชาติไหนก็ตามแต่ สำหรับวัตถุภายนอกมันก็เสื่อมสลายพังทลายไปตามวิถีหน้าที่ของเขาถอยเหมือนกัน เราไม่โง่จะมาอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ ไม่เอาแล้วทีนี้นะคราวนี้รู้เหตุผลแล้วอะไรมันแปรผันเปลี่ยนแปลงก็เป็นหน้าที่ของมันนี่ความยึดมั่นถือมั่นมันเบาบางลงเมื่อความยึดมั่นถือมั่นมันเบาบางลงแล้วตัณหามันก็เบาบางลงไปด้วยดังนั้นความยึดมั่นถือมั่นมันมากความหลงมันมากตัณหาก็จะมีก็ยิ่งมากขึ้นเรื่อยๆพอตัณหามากขึ้นเรื่อยๆความทุกข์ก็จะยิ่งเกิดขึ้นมากเรื่อยๆแต่ถ้าเราว่าละวางสิ่งสถานนี้ได้นะอยู่ตรงไหนตรงไหนเนี่ย เป็นสถานที่เริงรมย์เป็นสถานที่ร่มเย็นเป็นสุขไปหมดอุดมสมบูรณ์ไปหมดเพราะจิตมันไม่ขัดข้องกับเรื่องอะไรเข้าใจสภาพเหตุผลไปหมดนี่เรียกว่าสามารถอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความวุ่นวายแต่ใจของเราสงบได้ มีความสงบท่ามกลางความวุ่นวายมีความสบายท่ามกลางความมีความสุขท่ามกลางความ ไม่สบาย มีความสบายในท่ามกลางความทุกข์แต่ว่าศีลสมาธิปัญญามีความสงบท่ามกลางความวุ่นวายมีความสบายท่ามกลางความทุกข์มีความสุขท่ามกลางความไม่สบายอย่างเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาจิตมันเป็นสุขเพราะมันไม่ยึดถือมันปล่อยวางเป็น มีปัญหาทุกข์อะไรเข้ามาแล้วจิตมันสงบสบายดีเพราะมันไม่วิ่งเจ้นออกไปเกี่ยวข้องไม่สำคัญมั่นหมายว่าเราโลกมันจะวุ่นวายอย่างไรก็ตามแต่สังคมโลกแห่งความไขว่ควรขวักไขว่ควรขวายแสวงหาต่างคนต่างเป็น เกี่ยวข้องกับโลกธรรมแปดมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีสุขมีทุกข์มีสรรเสริญมีนินทาแต่จิตกลับเกิดความสงบให้ปรากฏขึ้นจะว่ามีความสงบท่ามกลางความวุ่นวายมีความสบายท่ามกลางความทุกข์มีความสุขท่ามกลางความไม่สบายนี่คืออานิสงส์ของอริยสัจสี่อานิสงส์ของศีลสมาธิปัญญาคือมรรคมีองค์แปดที่เราสมควรเจริญอันนั้นเรื่องโลภเรื่องโกรธเรื่องหลงเรื่องทิฏฐิเรื่องมานะเรื่องกิเลสเรื่องทุจริตอย่าให้เกิดมีขึ้นภายในจิตใจของเรา เป็นไปได้ มันสมควรเป็นไปได้ยังไงเจ้าของทุจริตกับเจ้าของไม่เข้าข่าย